สวัสดีครับนำทุกท่านไปที่เอทิฮัดสเตเดียมครับชมเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ Liverpool ครับเกมนี้ ผมวิทยาสาธิตกระกุลและคุณฉุยสมศักดิ์สงวนทรัพย์ทำหน้าที่ครับ
สวัสดีครับ เป็นเกมคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เป็นนัดสำคัญนะครับ Mat ซิตี้อยู่อันดับ 3 นะครับ มี 19 คะแนน ส่วน Liverpool อยู่อันดับที่ 6 มี 18 คะแนน ผู้ชนะจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ
เกมครับ
อ้าวโหมันยังไม่เล่นเลย
เจอฟานไดวางบอลขึ้นเพียส
มันซัดเลยอ่ะ เสียเวลา
เพียสแตะนิดหนึ่งซิตี้เข้ามาช่วย
ไม่เอาจริง
ให้มึงเชียร์ใครเนี่ยไอ้โอ๋
ช้อนสองครับแต่โดซิวาได้บอลไป
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน มันเฮ้ยอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยรู้ไหมมันใส่
ต่อเลยครับ
มันเฮ้ยอ่ะมันเฮ้ยอ่ะไอ้เหี้ย
เสื้อมัน
ฮาลัน
แล้วมันจังหวะมันเฮ้ยพอดีอะ
ฟิลโฟเดน
ไอ้เย็นเอาแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว
จับบอลแรกไม่ดีครับ
โอ้โห
จับบอลแรกไม่ดี
ลืมตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก้าวยาวกว่านะครับเบียดดี
นี่มันกระบฏไอ้สัตว์ไม่ใส่เสื้อ
ลืมตัว
มันเฮ้ยไง
โกลเด้น
ถ้ามันไม่เฮ้ยมันก็จบไงแต่มันเฮ้ยพอดีอ่ะ
ไอ้เจตตี้ มันหลุดเฮ้ยมาเลย
ได้นะครับจังหวะที่ซิตี้นะครับทำเกมที่สวนขึ้นมานะครับ
นี่ใส่เสื้อเพื่อ
นะครับโดกูได้บอล
เฮ้ย
เข้าไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแกจะยิง
จุดโทษดิ
เออ
ซ้ำอีกทีก็ติดครับ โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
จังหวะนี้
มันลื่นเอง
จังหวะ
แล้วก็ผู้จุดโทษนะครับ
อ๋อเตะออกเฮ้ยเชวี
เตะ
แต่
อาร์
ออกใช่ไหมอ่ะ
ออกไม่ใช่อะไร
โอ้ย
ลงทุนไหมล่ะ
โดย
แม่
มันต้องมั่นใจว่ามันได้
โดกู
มันถึงเตะออกอะ
กระชากโดนกับแบ
อันนี้ดังธรรมดา
แบดลีเล่นกันเองเอ
ตลี่แล้วนี่ครับโค
เนี่ย
า
นาเต้สกัดพลาดนะครับ
โอ้โห
โอ้
แล้วก็
เออลื่นอันนี้ลื่นเอง
เตะเตะขา
อันนี้ลื่นเองไม่เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวต้องดูอีกมุมหนึ่งครับว่า
เตะขาหรือเปล่า
มี contact อะไรหรือเปล่า
โดนนิดนึง
ว้ายไม่โดนว่ะ
นี่อ่าวิ่งตรงนี้แหละครับ
โอ้โหเฮียโดนเข่าว่ะ
เฮียโดน
อ้าวแต่
อืมต้องต้องดูว่าวีเวอร์จะมอง
แต่มันเกาะหกหลายนะ
มันแต่ขามันก็เปียไปแล้วแหละ
ว่าณปัจจุบัน
โอ้เนี่ยโดนแล้ว
เพราะว่าเพราะมันเสียหลักด้วยแหละ
คำตัดสิน
เออจะถึงจะโดนดิตอนนี้ attack กับมึงไม่โดนบอลเลย
ของ คริสคาวานาหรือเปล่านะ
After review, the goalkeeper creates a foul challenge.
ฟาวอ่ะ
เหี้ย
ฟาว challenge โดนเข่าโอ้โหแต่นาทีที่สิบหวานเจี๊ยบ
ตัดสินว่าเป็นการทำฟาวล์นะครับก็เป็นจุดโทษนะครับ
ปกติมันจะเป็น no foul อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อืมอันนี้ฟาว challenge เลยฟาว
ฟาว challenge
challenge ที่สุด
อันนี้ก็มีโอกาสที่
ก็เขาลงตอรี่กินเป็ดย่างโชว์แล้วไง
ที่ประตูอย่างนี้ประตูแม่งกว้างทุกหาย
ต้องดวลกับมามาดาสวีลี่นะครับ
โอ้พลาดสองลูกว่ะ
การเผชิญหน้ากันตัวตัวๆระหว่างเออร์ลิงบราวน์ฮาลันกับจอร์จี้มาบราชวิลีฮาลันวิ่งเข้ายิง
เฮ้ยลูก ยอมรับเลยนะ เฮ้ย
ได้ครับโอ้โห
เฮียเสียได้อะ
แม่งเอ้ยผมบอกแล้วจอจี้แม่ง
ฮาลันเซฟ อ่ามาบราชวิลีเซฟจุดโทษจากการยิงของฮาลันไว้ได้ครับยังศูนย์
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเต็มเต็ม
ศูนย์ครับ
อื้อหือ
เลยอ่ะ
ไม่แล้วมันเลือกที่จะยิงมุมเดิมที่พลาดด้วย
เลย
ที่ผมบอกพลาดสองลูกเมื่อกี้นะ
เดาทางถูกนะครับ แล้วก็พุ่งตัดได้เต็มเช็คอีกนะครับ
อืมโอ้ย
ว่าออก
เอา
อ่ะ
มาจากเส้นประตูก่อนหรือเปล่าแต่ดูแล้ว
ว่ารอดเว้ยขาขวาอยู่
น่าจะยังอยู่นะครับ
เช็คผ่านแล้วใครเฮวะ
นี่แหละครับ เท้าข้างหนึ่งยังอยู่บนเส้นนะครับ
เฮ้ยอ๋อ
ขาขวาอยู่
เฮ้ยรีบเกินไปว่ะ
นี่ครับอื้อหือ
รีบยิงเหรอ ไม่คิดเลยมันยิงไวมาก
เรียบร้อย
เอาเอาดูดิหลุดจังหวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ถูกเปิดไป บอล
เฮ้ย
ย้อนไปนิดครับแบร์โดซิวา
ยเจกีแม่งเลย
เอา
อย่างนี้ก็ฟาวล์
เอาลูกโทษ
ว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เตะลอยเพชร
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองหลังกูลอยกองหลังกูลอย
เอาเลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอะไรวะมึงก็เอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
ลุกเข้ามาโดกูล็อกเอาให้โอ้คนล้มเป็นแบรดลีย์โดกู
เรียบร้อยตรง ว้าย
อื้อหือบอลมันชนตะข่ายด้านข้างครับ
แสบแก้วหู
โอ้โห
ว้าย
มันก็ตะคาย
พ้นหัว ครับทางด้านผู้สาประตูขยับมาอยู่ในแดนลิเวอร์พูลหมดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ฟันเลย
เฮ้ย
ลงไปแล้วฮะแล้ว
ว้ายมาอะไรหัวแล้วมึงกดไหมน่ะ เป็นไง เป็นไงลูกนั้นมันง่ายไป
เอาจริงว่ะ
ลูกนั้นมันง่ายไป
ยิงนั้นได้ครับ
เย้
จริงไอ้เหี้ย
น้องของเข้าไปทางเสาแรกหมดสิทธิ์สำหรับมัมนาชวิลี่แก้ตัวได้สอง
เย้ เนี่ยเรื่องง่ายไป กูดีใจตั้งแต่มันลงรูปกินเป็ดย่างแล้วถ้ามันลงอีกกูว่าไม่รู้แล้วว่าเป็ดเราเรียกเราประเทศไทยเรียกว่าเป็ด
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ เดียซึ่งแล้วก็มาที ตรงนี้ดึงจังหวะนิดนึงเปิด
ใครยิงอ่ะเชียร์เอ้ยใครเชียร์กีส่งวะลุงเย็ดเหรอ
อืมเหมือน
โอ้ไม่
เอ้า
โคนาตี้จะห
สวยอ่ะ
ทำไม
ม่งสกัดไปชน
มาบาดัส
ลุงเย็ด
ขาของฮาลันนะครับ
วิลี่ขาตายอย่างนั้นล่ะ
เนี่ยครับ
ย้อนสอน
หรือไม่ก็ข้ามไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็โดนขาของฮาลันนะครับ ย้อนกลับมาที่เสาแรก
ที่สองมาแล้วที่สองมาแล้วห่างสี่แต้มแล้ว
คือมันกลายเป็นฟุตบอลมัน
เดี๋ยวต้องกลัวไหลกลัวไหล
มาไม่ถึงนะ
ยิ่งเล่นกันมันเลย
อ่าครับ Liverpool บุกเร็วขึ้นมาบ้างครับ
สกอร์หรือน้ำตา
แบลลี่ให้มาซาร่าจ่ายมาเวียสลงลง
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเวลาเวลาดูแมนยูผมก็อย่างเงี้ยแหละครึ่งแรกกันคิกคักคิกคัก
เรียบครับ นี่ครับ
เหี้ย
ครึ่งหลัง
โอกาสของ
กูสอง
นั่ง
Man City
เงียบกริบเลย
นั่งจับเจ้า
สี่ครั้ง
เหี้ย
เลยแต่ละคนอ่ะ
Liverpool สองครั้ง Man City เข้ากรอบสามแล้วได้ไปแล้วหนึ่ง
เงียบกริบเลยไม่ได้ทำอะไรกันเลยชิบหาย
กลัว เสมอไปได้ไหนโดนแซงด้วยไอ้เหี้ย
Liverpool ไม่เข้ากรอบ
แม่ง
อืมเนี่ยระวังระวังฟันได้
ซาร่าจะเป็นคนแต่มุมให้ Liverpool ครับ
แม่งชอบมาโขกอะไรเวลา
มึงกดอะไรเนี่ย
วินาทีที่อึดอัดใจ
มึงคิดว่าจะเข้าเหรอ
อยู่ในคิวเนสประกบ
เนี่ยฮาแลนด์มึงลงมาช่วยแล้วมึงกดหรอกฮาแลนด์มง
อันไดอยู่ครับเปิดโค้งเข้ามาแล้วมงลูก
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
เวอร์จิลฟานไดครับโอ้โหนี่แหละครับ
เล่นไง ผมพูดได้ไม่ขาดคำเลยแม่งเอ้ย
มาอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงครับ เปิดมาเป๊ะเลยครับ
มงเฉยเลย
เหี้ยแม่ง
มงเข้าไปทางเสาแรก
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วอ้าวอ้าว
ล้ำหน้า
คือตำแหน่งการยืนของฟานไดค์ล้ำนะครับแต่ว่าอาจจะมีคนที่ไปยืน
สกอร์ไม่ขึ้นสกอร์ไม่ขึ้น มึงกดไว้ยัง
กูปิดแล้ว
อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่บอลจะข้ามเส้นนะครับเดี๋ยวต้องเช็คดู
ล้ำหน้าไอ้สัส
คือตรงเนี้ยครับ
เฮ้ยแต่รู้มีล้ำหน้าเหรอวะ
แอนดรูโรเบิร์ต
ไม่มี
ไม่ถ้าถ้าบอลกลับมา
สัน นั่นแหละครับ ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เออ
โอ้ล้ำว่ะ
ถ้ามีการเล่นแล้วอะ
ต้องวินิจฉัยครับว่ามีส่วน interfere หรือเปล่าเพราะเขาก้มหลบ
หลบ
โอ้
นะครับ
ใช่ครับ
ยหลบ
อืม
ไปไปขัดขวางการมีส่วนในการเล่นใช่ไหม
อืม
ถ้าบังประตูอ่ะ
เนี่ยครับ
ใช่อยู่ เฮ้ย อันนี้มีลุ้นมีลุ้น
อ๋อมันบังไง
คือถ้า
มีลุ้นอยู่
มันบัง
ถ้ายืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอ่าทิศทางของ
แต่มันหลบอยู่แล้วหลบแต่แรกอยู่แล้ว
บอลที่จะไปเป็นประตู
ครับ
ก็จะได้ไปนะครับแต่
ไปทำให้เสียสมาธิ
ตรงเนี้ยก็ต้องอยู่ที่
นี่มันบังไง
ใช่ไหม
มันบังมันหลบ
ผู้ตัดสินเลยครับ วินิจฉัยยังไงนะครับว่า
ไม่ได้ ถ้าได้สกอร์ขึ้นแล้ว
มีหวัง
ทิศทางที่บอลพุ่งมากับ
พูดยากว่ะจังหวะอย่างเงี้ย
การที่เขาก้มหลบถือว่ามีส่วนหรือ
เทว่ะ
ชาวบ้าน
เปล่าหรือ
ไม่ได้ไม่
เฮ
จะถูกยึดคืนนะครับ
ได้มันจะบ้านเฮ
เสียงดังนะ
ล้ำหน้าครับ
ว้า
โอ้โห
ไม่
แย่เลย
ผมไม่ผมพูดเลยนะว่าระวังฟัน
โรเบิร์ตสัน
อืม
ใจแม่งโหม่งจริง
สงครามยังไม่จบแต่เพิ่งนับศพทหาร
เอออีกเม็ดนึงก็นิ่งแล้ว
ฟิลโฟเดนจะเป็นคนมาดิโก้กอนเซสตั้งป้อม
ไปว้ายก่อนตะเละกูเล่นแล้ว
หมดสิทธิ์ครับเมอร์ฟี่มาดาชลี
สองศู นย์
Man City นำ Liverpool ห่างเป็น 2-0 นะครับ
มึงจะออกกล้องไอ้แต่เขากล้องก่อน
มา ไม่ถูกวันนี่หว่า
อืม จังหวะนี้จะให้กับโดกูแล้วเปลี่ยนใจไม่ให้นะครับ
ดูดิ
เปิดมากูลงมันนะ
กลัวว่าจะล้ำหน้าคืนกลับมายิงฉลับฟานไดครับโอ้โห
อุ้ยแซ่บว่ะ
บัดได้
ไม่แต่โดนแต่ละลูกก็โทษมันไม่ได้หรอก
ฟานได
อืมโดนขนาดนี้ก็ไม่ไหวว่ะ
มงเข้า มงเข้าถูกริบคืนจากจังหวะล้ำหน้าแล้วเขามาช่วยป้องกันนะครับ
เออเกลียดโอ้โหเพื่อนกูนะกูเกลียดยาย่าไอ้ดาย่ามาก
แล้วลูกนี้บอลยิงมาฉลับ
ไอ้ดาย่าไอ้
นี่ครับโดนข้อเท้าเขาแล้วเปลี่ยนทางเข้าครับ
ไอ้ตัวเต็งเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันไปยึดตำแหน่งใครนะไอ้ไอ้ตัวหมีตัวน้อยอะ
โอ้โหตัววิ่ง Liverpool หาตูตำแหน่งก็เฟสเลยครับใช่ครับ
ไปอยู่ไหนนะเวสต์แฮมป่ะ
ไปอยู่เบนฟอร์ดป่ะ ใช่ป่ะ
หมดครึ่งแรกครับแมนซิตี้นำ Liverpool
อีอีซักเจ็บเหรอ
เจ็บ
2-0
ครับได้ประตูหนึ่งศูนย์จากคนนี้ครับ
ไม่ฟิต ไม่ฟิตด้วยว่าเจ็บต่อ
เออร์ลิงฮาลันด์ครับนาที 29 โดยเขาพลาดจุดโทษไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มาได้ 2-0 จากนิโก้กอนซาเลสนาที 45บวก3โดยก่อนหน้านั้นเวอร์จิลฟานไดค์โหม่งเข้านะครับ แต่ว่าถูกริบคืนนะครับ
มาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับ
มันก็จะมีพวก ป้ายพวก
เออลืมถามไปซีเจเข้าคนตกบ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้ว่า นี้ Liverpool ก็ยังมีโปรดปลายตลอดนะครับ
ใครโดนวะ
อย่างที่เห็นครับแมนซิตี้ถือว่าคุมความได้เปรียบ
บอทอโดนก่อน ใช่ไหม
เช่นไหม
อยู่พอสมควรเลยนะครับ หลังจากนำ2-0 ในครึ่งแรก
ผมว่ามีสกอร์เพิ่ม
ต้องดูนะครับจะมีการปรับ
นี่ ไม่จบแค่สองหรอก
เปลี่ยน
ที่ที่เชียร์ที่มาเชียร์เนี่ยเพราะคนบ้านเดียวกันเลย
ราฟนแบก ไอโกนาเต้
เมืองแมนเหมือนกัน
คืนกลับไป
แมนเชสเตอร์
มารัชวิลี่
อ่าใช่ใช่
โอ้โห พอแล้วเหรอ
มาราชวิลี่
อุ้ย
อ้าว
แล้ว
อุ้ยเห็นมึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลย
มาโรเบร์ดิอาสมงมา
เฮ้ยตบอะไรเฮ้ยเข้าเลย
โดกู นิโก้กอนซาเลสมง อะไรครับจ่าย
ช่วง
เฮ้ยบ้าว่ะบ้าว่ะ
เร็วไล่
เขาเรียกอะไรนะ ช่วงศัตรูของศัตรูคือมิตร
มีโอราลี่บังอยู่ซาร่า
อ๋อ
ยืมมือฆ่าหน่อย
ไหลโอไร
ว้าย
เกินไปครับโดกูเข้าไม่ถึงบอลเลย
เฮ้ยมึงไม่สไลด์
วิ่งอย่างเดียวจริงๆมึงดิ
ไปทางโรเบอร์สัน
มึงไม่สไลด์ตะกี้เนี้ย
โรเบอร์สันโยนมาโรเบอร์สัน
เออ
มึง
ยอด
เฮ้ย
ดูมึงดู
โอ้ดู น้องเลื่อนจริงๆครับวันนี้โดกูตัก
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตรงตัวมามารัชลี่
สองคนเหมือนเหมือนเป็นกลวยอ่ะ
ยังมีครับ
เป็นกลวยจราจรอ่ะ
เล่นโดกู
เชี่ยไปยังไงวะ
มันไม่ได้ซ้ายขวาแม่งเอากลางอ่ะมึงดู
มั่นใจจริงครับ โยกแล้วแหวกกลางเลยนะครับอื้อหือทั้งแบรดลีย์ทั้งกับเป็นแบบ
แบลลี่ก็เป็นกลวยจราจรไปแล้ว
คือเราเห็นตั้งแต่ช่วงเข้าไป
เฮ้
สกัดลูกนี้เกือบ
ย
เฮ้ยนึกว่าตูมแล้ว
เข้าครับโอ้โห
เออ
กอนซาเล
นิโก้
นึกว่านึก
สครับกระชาก
ก่อนตอนนี้
ว่าไปแล้วเมื่อกี้
บอลไปตกด้านบนตะข่ายเลยคานไปนิดเดียว
มึงเล่นเยี่ยเลยมึงยิงไปฝั่งไว้นะ
พอยิงไม่ได้ก็จะให้เขาเฉย
ลูกเปิดของคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับอื้อหือสกัด
โอ้โห
นะ
ซาร่าไหลต่อได้สวยครับแบรดลีย์เปิดเข้าไปยิงไม่เข้าครับ
เฮ้ย
โอ้โห คนที่กัปโปโอกาสครั้งแรกของเขาหลังจากเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนตัวลงมา
ไอ้เหี้ยทำไมภาพมันอยู่ขึ้นมาในหัวกูเลยวะ
อ๋อ
ไม่ถูกใจนะครับ
กาโก
มึงก็โจออกอะ
มันมัน
แต่ยิงลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไป
มันเป็นโลโก้เขา
ก็ทำกันสวยนะครับ บอลถ่ายมาถึงโมซาร่าครับ
กาโกโลโก้เขา ยิงสิบ
แล้ว
ไม่
ลูกเข้า
ก็เป็นแบรดลีย์วิ่งสอดขึ้นมาแล้วตวัด
ผมนึกถึงอามิโจเลย ให้ยิงอีกสิบลูก
ไปที่จุดนัดพบนะครับโอ้โหแปะด้วย
เนี่ย
ใช่ไหม
ซ้ายไม่เข้ากรอบ
ไอ้ไอ้ไอ้
เออ
ครับโคดี้กักโป
ไอ้นัด Liverpool เจอแมนยูอะ
โอ้แม่งเปิดโอ้
อืมยิงงี้ได้อีกสิบลูก
กระจอกกว่านี้
เออ
โดกูแต่งเข้าขวาและยิงโอ้
เฮ้ย
ย เมื่อสักครู่คุณสมศักดิ์บอกทางอย่างเดียวคุณโดกูโดกูบอกจัดให้เลยครับ
อะไรครับเนี่ย โอ้
ต่อศูนย์ครับแมนซิตี้นำห่าง
พลาดของดีแล้วไปเยี่ยว่ะ
Liverpool ไปทั้งนั้นที่เกมในครึ่งหลัง
เฮ้ยเนี่ยสามศูนย์ต้องอ่านเพื่อนกูเลยเอ้ย
Liverpool บุกเยอะ
โอ้ยเยี่ยแม่งสวยเลยไอ้สัส
ซิตี้ในแทบไม่รับแมนซิตี้
โอ้โห ตายแล้วเฮ้ยกูไปเยี่ยมเดียวสาม
สุดยอดจริงๆ
แม่งไม่ยิงเหมือนหมอนทองอะนะ
ศูนย์
จริงบอลเปิดมาริมเส้นไม่ใช่เขานะครับ
โดบัว
ปั่น
ของโอไลลี่
เฮ้ยเพื่อน
ซ้ายเป็นผู้มาเก็บบอลนะครับ
ปั่นโค้ง
เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
แล้วเป็นเขาที่สอดเข้ามารับบอลนะครับ
ส่งกระขาวให้กูได้แล้ว
แล้วตัดเข้าในนะครับ แล้วก็ปั่นด้วยขวาคนนี้เล่นอย่างมั่นมาได้แล้วยิงด้วยขวานะ
โกนาเต้มึงอะเอาไปพักมึงเปลี่ยนออกเปลี่ยนออก
ตรงนี้อาจจะเหลือ 27 นาทีอย่าง
มันไม่ทันแดกเขาแล้ว
เชเรมี่โดกู
โอ้
อือหือ
จ่อ Man of the Match แล้ว
เฮ้ยขอให้ลูกนึงอะเนี่ยไม่เอาเลยอะ
เออ
อืม
ยิงลูกจุดโทษ
เขาหน้าต่าง
เหี้ยแล้วไม่ไหวแล้ว
ลูกนี้ครับอืม
สงสารมันพักไป Liverpool
เอา ลูกอย่างนี้เข้าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องมีเสียครั้ง
มึงส่งมึงมึงใส่เพื่อนมึงก่อน
สามแมนซิตี้นำ Liverpool ให้สิ่ง
เราระดับแม่งจะรู้เลข
ทุกชนะ
เฮ้ย
ระดับ
แมนยูมันเสมอนี่มันยังไม่ได้แต้มเลยเมื่อวานอะ
หมายถึงให้เพื่อนขึ้นไปเลยครับ
ใช่สิบแปด
Liverpool ไม่ได้แต้มเลย
เออ เอ้
เปิดขึ้นมา
เอ้า
ย
อยู่ที่แปดนะกี่ตัวเนี้ย
ที่ยิงยาวขึ้นมา
เรียวไทม์เออ
จริงอ่ะ เอ้านี่ไอ้แมนยูอ่ะ
เนี่ยดูอยู่ใจ
ที่
แมนยูเลยว้ายไป
มงได้อีเดสนะครับ
พรุ่งนี้ใต้ตีนเต็มเฟซ
ต่อที ขึ้นมาอาแล้วครับ
เฮ้
ได้โอกาสแล้วครับ
ย
หลุดเข้าไปยิงสกิลลูกนี้ไม่
ว้ายโอ้ยกูจะให้สักหนึ่งลูกก็ไม่เอา
ว่าครับโอกาสทองฝังเพชรแต่ยิง
ไม่เอาผมไม่ให้
เหงา
หลุดเสาสองออกไปครับ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเฮ้ยมันขึ้นที่เจ็ด
จะไม่มีธงด้วยนะครับจะ
เล่เล่เล่
มาดูเซฟรัวๆเนาะดูที่แบบเซฟเนาะ
เอส ส่งให้กับฟานไดค์
อืม โอเคก็ยิงเต็มข้อซะด้วย
ใครยิงนะ
อืม
ไอ้โบ้เหรอ
บอลพลาดไปเอง
จำไม่ได้แล้วมันนานมาก
คนจริงแหละ
มาใกล้ครบ 3 นาทีแล้วครับ
ไม่เซฟนัดเดียวไอ้สัส
มันมีภาพจำเลยอ่ะ
มันจะชนะ
เออ
3 ประตูต่อศูนย์ครับ
I said blue moon.